วันนี้เราจะมาขจัดคราบ เหลืองที่เสื้อยืดกันนะคะ แล้วก็เป็นผ้าสี ทูโทนแบบนี้นะคะ ลูกค้า สีขาวหมองมากเลยนะคะ หมองมากๆเลยลูกค้า แล้วก็มีคราบเหลืองแบบนี้ด้วยนะคะ คราบเหลืองไหมคะ ที่ขอบแขน เราจะใช้นะคะลูกค้า ผงฟอกอเนกประสงค์ฉลากสีเขียวนะคะ สักครึ่งช้อน น้ำแค่พอท่วมเสื้อพอนะคะ ตีผงให้เข้ากันกับน้ำ แล้วเราก็จะแช่ผ้าทิ้งไว้อย่างนี้เลยนะคะ ยิ่งแช่ยิ่งขาวนะคะ ถ้าผ้าสีก็ยิ่งใสนะคะ ลูกค้าแช่ค้างคืนได้เลยค่ะ ใช้ได้ทั้งผ้าสีและผ้าขาวไม่ทำลายผ้านะคะ ลูกค้าสามารถแช่ไว้ได้เลย โอ้โห ลูกค้า ดูคราบสกปรกที่ติดอยู่ที่ผ้านะคะ ออกมากับน้ำเลยนะคะ เห็นไหมคะ สีถึงได้หมองนะคะ ลูกค้า ดูน้ำเลอะมากเลยนะคะ ลูกค้าแช่ทิ้งไว้ได้เลยนะคะ มันจะช่วยดึงสิ่งสกปรกที่ติดอยู่ที่เสื้อผ้า ในในใยผ้านะคะ จะหลุดออกมา ได้ง่ายเลย เดี๋ยวพอเราซักเสร็จเราจะมาให้ลูกค้าดูนะคะ ว่าผ้าจะใสขึ้นไหมนะคะ ดูสีน้ำนะคะ ยิ่งแช่ยิ่งออกมาเยอะเลยนะคะ คราบสกปรกที่อยู่ในผ้า เดี๋ยวเราจะมาดูผลงานกันอีกทีค่ะ เรามาดูผลงานกันนะคะ หลังจากที่ใช้ผงฟอกอเนกประสงค์ฉลากสีเขียวนะคะ แช่ซักขจัดคราบที่เสื้อยืดสีขาวที่หมองๆนะคะ ลูกค้าขาวขึ้นเลยนะคะ เห็นไหมคะ ขอบแขน ที่ตัวเสื้อ สีก็ไม่เปลี่ยนนะคะ ลูกค้า สีสีก็แจ่มขึ้น สีขาวก็ขาวขึ้นนะคะ คราบสกปรกก็หลุดออกไปหมดเลยนะคะ ใช้แช่ขจัดคราบเหลืองๆ คราบสกปรกฝังลึกได้ดีนะคะ ใช้ได้ทั้งผ้าสีและผ้าขาวนะคะ ผงฟอกอเนกประสงค์ฉลากสีเขียว นี่คือวิธีการสาธิตที่ดีๆ และผลิตภัณฑ์ที่ดีๆของร้านมีมีซักอบรีดขอแนะนำ ถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อที่ไม่พลาดผลงานที่ดีๆของร้านมีมีซักอบรีด ขอบคุณค่ะ